สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่นะคะ ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราศีต่างๆเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสำหรับราศีมีนค่ะ ราศีมีนสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาถึง 20 มีนา จุดแข็ง มีความเห็นอกเห็นใจ มีอารมณ์ศิลป์ มีสัญชาตญาณที่ดี อ่อนโยน ฉลาด จุดอ่อน ขี้กลัว ไว้ใจมากเกินไป อ่อนไหวง่าย ชอบหนีความจริง สิ่งที่ชอบ การอยู่คนเดียว ความรัก การพักผ่อน ดนตรี สิ่งที่ไม่ชอบ คนรู้มาก การถูกวิจารณ์ อดีต ความใจร้ายทุกรูปแบบ ราศีมีนมีความเป็นมิตรสูงมาก สามารถพบเจอพวกเขาได้กับคนแทบทุกกลุ่ม พวกเขาเสียสละและเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ พวกเขารักที่จะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย พวกเขาเข้าใจชีวิตและวงจรชีวิตเป็นอย่างดี พวกเขาสามารถสร้างสัมพันธ์ดีๆกับผู้อื่นได้อย่างดีโดยเป็นธรรมชาติ ราศีมีนอยู่ในธาตุน้ำเหมือนกับราศีกรกฎและราศีพิจิก พวกเขาใช้อดีตในการทำความเข้าใจ เปลี่ยนมุมมอง และให้อภัย คุณลักษณะพิเศษที่ทำให้เขาเห็นอกเห็นใจ และมีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็มีขอบเขต ไม่ปล่อยให้อารมณ์ที่มีนั้นครอบงำใจของตนเอง ราศีมีน มีดาวเนปจูน และดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน พวกเขามีสัญชาตญาณที่แม่นยำ พรสวรรค์ที่เขามีจะช่วยให้เขาคิดงานที่สร้างสรรค์และเป็นอิสระ แต่ในความอดทนที่ผสมความเห็นใจที่มากไปนั้น จะทำให้เขาเพียรพยายามทำให้ผู้อื่นมากเกินไป จนลืมความต้องการของตนเอง เรื่องเล่าของราศีมีน คู่รักที่มีความกลัวทำให้เขาถอยห่าง และมีความรักที่ดึงพวกเขากลับเข้ามาหากันอีกครั้ง พวกเขาจะมองหาคนที่เป็นความหมายที่แท้จริงของชีวิต คนที่เข้าใจเขาจากแก่นแท้ คนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่อยากจะเดินเคียงข้างเขาไปตลอด ความรักของชาวราศีมีน ความรักเป็นสิ่งสวยงาม พวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเทและเสียสละเพื่อสิ่งนี้ ความอ่อนโยนและความปรารถนาดี จะทำให้เขาหรือ คนที่อยู่ใกล้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แต่การตามหารักแท้นั้น บางทีความรู้สึกดีอาจหมิ่นเหม่กับความถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่ถึงอย่างไรศรัทธาที่เขามีต่อความรัก ยังทำให้พวกเขาตามหารักแท้ที่เขาต้องการ ความสัมพันธ์ระยะสั้นหรืออะไรที่ฉาบฉวยไม่ใช่สิ่งที่เขามองหา แม้พวกเขาจะเข้าได้ดีกับใครๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาสนุกไปกับอะไรชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อใดก็ตามที่เขาจริงจังกับใครแล้ว พวกเขาก็พร้อมที่จะซื่อสัตย์และซื่อตรงต่อคู่ของพวกเขา พวกเขาทำตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงด้วยจิตวิญญาณของเขา โดยที่หวังว่าคนคนนั้นจะทำให้เขามีความสุขเช่นกัน เรื่องความโรแมนติกอาจจะมีบ้าง แต่หากมีคำแนะนำที่ดีพวกเขาก็พร้อมที่จะทำตาม เพื่อน ชาวราศีมีนมีความอ่อนโยนเป็นจุดเด่น พวกเขาเต็มใจเสมอที่จะรับฟัง แม้บางเรื่องจะทำให้เขาสับสนหรือตามไม่ทัน แต่ถ้าเป็นการทำเพื่อใครสักคน ให้มีความสุขแล้วแล้วก็เขายินดีที่จะทำสิ่งนั้นด้วยความรักเสมอ ข้อควรระวัง การที่เขาห่วงใยมากเกินไป หลายครั้งเขาก็เผลอที่จะเบียดเบียนตัวเอง โดยการเอาความสุขของคนอื่นมาก่อน ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีโดยเฉพาะในระยะยาว พวกเขาต้องการอยู่กับคนที่เข้าใจและไม่ข้ามเส้นหรือเอาเปรียบเขา แม้กระทั่งเรื่องเพียงเล็กน้อย ซึ่งจะบ่อนทำลายความรู้สึกกันได้เมื่อมันสะสมนานมากพอ ครอบครัว การที่พวกเขามีสัญชาตญาณที่ดี บางทีอะไรที่ดูเหมือนจะผิดพลาด พวกเขาก็จับความรู้สึกจนอาจเป็นเรื่องใหญ่ โดยที่บางทีเขามองไม่เห็นเจตนา หากเขาคลุกกับอารมณ์มากเกินไป พวกเขาจะทำการแยกแยะได้ลำบาก และทำใจยากที่จะแยกความรู้สึกออกจากเหตุผล เมื่อใดที่เขามีครอบครัวของตนเอง พวกเขาต้องรู้ว่าความสบายใจนั้นก็สำคัญ และชีวิตไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เพอร์เฟกต์ การงานและอาชีพ การที่ใช้ทักษะความคิดและความสร้างสรรค์ หรืองานที่มีเป้าหมายผ่านกิจกรรมจะเป็นสิ่งที่เขาถนัด อาชีพที่ใช้ความเอาใจใส่และทุ่มเท งานที่เกี่ยวข้องกับความรักและศรัทธา งานเบื้องหลัง อาชีพเหล่านี้จะเป็นพรสวรรค์ที่เขาทำได้ดีและมีความสุข เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีมีน พวกเขามักจะมุ่งความสนใจไปที่ความฝันและเป้าหมายของตัวเอง และจะพยายามหารายได้ให้เพียงพอเพื่อให้บรรลุความสำเร็จเท่านั้น พวกเขาจะใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และจะทำเพื่อการไล่ล่าตามล่าเป้าหมายความฝันของตัวเองเท่านั้น ไม่ว่าความฝันของเขาจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูหรือจากครอบครัวเดิมของเขา ผู้ชายราศีมีน ผู้ชายราศีนี้ชอบทุ่มเทกับความรัก และมีความสุขกับการเอาใจคนอื่น เขาหวังที่จะได้เจอใครสักคนที่จะช่วยแนะนำ พาเขาไปคว้าความฝันที่เขาต้องการ มีความหนักแน่น และช่วยเขาในเรื่องการจัดการด้านการเงิน แม้เขาจะดูแลผู้คนทางความรู้สึกได้ดี แต่ก็ไม่เฉพาะเรื่องของจิตใจเท่านั้นที่คุณทำให้เขาได้ ในเรื่องอื่นๆที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เขาก็จะยินดีที่จะช่วยเหลือคุณเช่นกัน โดยเฉพาะการหาของขวัญหรือการให้สิ่งใดกับใคร เป็นเรื่องที่เขาทำแล้วมีความสุขมากเรื่องหนึ่ง ผู้ชายราศีนี้ชอบเสียงหัวเราะ เขามองหาคนที่ยิ้มง่ายมีความสุขง่าย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีความละเอียดสูง เขามีความปรารถนาที่จะรับฟังเรื่องราวผู้คนในชีวิตของเขาเสมอ และมักจะเป็นจุดอ่อนของใครบางคนที่ไม่หวังดีที่จะเข้ามาหลอกลวงได้ ในแง่มุมของความเก่งกาจในการดูแลผู้คนด้านจิตใจ แต่ในวันที่แย่ของเขา ก็อาจจะเป็นวันที่เขาตกอยู่ในภวังค์ของอารมณ์ โดยที่เขาไม่สามารถบอกกับใครได้เลย ผู้หญิงราศีมีน พวกเธอจิตใจดี อ่อนโยน มีเมตตา เสียสละ พวกเธอมีความละเอียดละอ่อนมาก การรับรู้ของพวกเธอนั้นเร็ว แม้บางความรู้สึกจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที การพูดคุยในเรื่องของจิตใจและความรู้สึกเป็นเรื่องที่เธอชอบ การเข้าหาพวกเธอนั้นเรียบง่าย คือการแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของคุณอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเคารพในพื้นที่ของเธอจะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย หากวันใดเธอผิดหวังจากความรัก กว่าเธอจะยอมเปิดใจอีกครั้ง หลายคนใช้เวลายาวนานมากในการเยียวยาตนเอง จนหายดี และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ